ครับกราบสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่าสามชัยนะครับสำหรับวันนี้ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ วันที่ 20 นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางวันนี้ฮานอยนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ วันที่ 20 สิงหาคม ครับสามตัวแตกหรือไม่นะครับสำหรับฮานอยวันนี้ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องตัววิ่งตัวรูดนะครับ วันนี้ สามนอยนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับ พี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับ สวัสดีครับFC นะครับเนาะผู้เข้ามาติดตามนะครับเนาะ สำหรับลุงของเก่าวันนี้นะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สาธุพี่น้อง FC ผู้ที่คอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ พี่น้องฝากกันไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นชิปหวยลาวหรือชิปฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลนะครับงวดนี้น่าจะแตกนะครับ ถ้าไม่โดนล็อกนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วย ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ วันนี้สูตรก็คือสูตรนะครับ สูตรเด็ดลุงของเก่านะครับ ฝากกันไว้ แบ่งปันเท่านั้นนะครับ สถิติเพื่อให้ดูกันเล่นๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องจริงจังนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับรูดทั้งลาวและฮานอยนะครับ ฝาก FC ทุกท่านไปด้วย นะครับ พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็แนวทางนะครับ วันนี้ เพื่อจะได้ไปต่อกันไหมนะครับ ฝากกันไว้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามขอให้โชคดีก็แล้วกันไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เรื่องเล่าเช้านี้ไม่ว่าจะเป็นลุงของเก่าสามชัยก็ดีนะครับ พี่น้องเข้ามาติดตามนะครับ ฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ผิดถูกยังไงขอผิดตกขออภัยนะครับผิดใจขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยคำดีๆก็ขอบพระคุณมากนะครับคนที่คิดไม่ดีอย่า พูดอย่าเขียนเข้ามานะครับ คิดดีทำดีเท่านั้นจะเป็นบุญนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องเก่งทำเบานะครับไม่เก่งก็ดูไป ดูแล้วไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ จดเด็ดจัดเด็ดนะครับวันนี้เตรียมปากกาจดนะครับพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวและฮานอยวันนี้นะครับ ขอฝากกันไว้ FC ทุกท่านด้วย ความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับสำหรับ สูตรวิ่งนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับวันนี้นะครับ นอยพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะครับหรือหวยลาวนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้อง ขอฝากกันไว้นะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันนะครับ สามนอยนะครับรูดเลยนะครับพี่น้องวันนี้แตกแน่นอนนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ไม่ปักหมุดให้นะครับฟันธงกันแบบ แนวทางนะครับแบ่งปันเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกัน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากได้หมายเลขบัญชีทำบุญร่วมกับลุงของเก่านะครับ เดี๋ยวลุงลงให้นะครับผู้ที่ขอเข้ามาตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวัน ที่1 กยนะครับ ลุงก็ สูตรเด็ดแน่นอนนะครับ จะบวกกับเลขฝันจะไปตรงกันกับเลขอั้นเขาหรือไม่นะครับ เลขล็อกเลขวิ่งเลขล็อกนะครับเลขวิ่งเลขรูดเลขล็อกนะครับมีกันหมดนะครับทุกวันนี้ ไม่รู้อะไรยังไงนะครับตองได้นะครับหรือไม่ตองก็แล้วแต่พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ สำหรับตัวเลขในวันที่1 กันยานะครับกย63นะครับพี่น้อง ก็แนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับ ผู้ที่เข้ามานะครับคอมเมนต์คำดีๆก็ขอให้ร่ำรวยนะครับคนที่คิดไม่ดีไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องดูด้วยนะครับผมไม่อยากให้ดูนะครับคนที่คิดไม่ดีนะครับถ้าคนที่คิดดีแล้วนะครับคิดว่าตัวเองทำดีแล้วนะ อย่าไปพูดให้คนอื่นเสียหายนะครับ ไอ้พวก ชอบ เขียนโซเชียลนะครับ ไอ้พวก ศาสตร์สมองเสียก็อย่ามาดูนะครับถ้าดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ถ้าคิดดีทำดีแล้วค่อย ว่ากันนะครับ ตัวเองไม่มีใครเก่งในโลกหรอกครับพี่น้องเก่งคนเดียวไม่ได้ครับต้องเก่งหลายคนนะครับ คนเดียวหัวหายนะครับ สองคนก็อาจจะเป็นเพื่อนตายนะครับ สามคนก็ช่วยกันได้พี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับสำหรับหวยวัน ที่1 กย.ก็เดี๋ยวลุงจะลงให้นะครับ ฝากพี่น้องไปหาซื้อลอตเตอรี่มากันแล้วนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะ เดี๋ยวลุงลงให้นะครับสูตรเด็ดแน่นอนครับงวดนี้ ไม่เข้าสูตรก็เข้าล็อกนะพี่น้องฝากกันไว้ด้วย อะไรจะนักหนา ไม่มีใครล้วงรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับพี่น้อง ก็มี ใส่ดุลพินิจเจ้าของนะครับฝาก FC นำ ผ่อนพอๆนะครับ1นะครับวันที่1 กย.นะครับ กันยายน63นะครับแนวทางนะครับหลังสิงหาก็กย.นะครับ63แนวทางหวยรัฐบาลนะครับฝากกันไว้พี่น้อง นะครับ จะเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัวเด็ดฟันธงนะครับ ถึงจะผีสางเทวดาที่ไหนมาบอกก็ไม่ถูกหรอกครับถ้าเขาทำกันแบบนี้นะครับ มันจะจุติไม่ได้หรอกพี่น้อง ไม่มีเข้านะครับมีแต่หลุดทั้งนั้นแหละ ถ้าจะ มาอั้นกันแล้วออกอั้นกันแล้วออกพี่น้อง มันเหมือนอะไรสักอย่างละครับฝาก FC ทุกท่านด้วย ขอบคุณนะครับคำที่คอมเมนต์ในสิ่งดีๆนะครับลุงลงให้นะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับถ่ายคลิปนะครับ <coughs> ตัวเลขที่น่าจะเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับสำหรับวันที่20นะครับวันพฤหัสบดีวันนี้ VP นะครับ แล้วก็ปกตินะครับพิเศษวิ่ง7รูด7นะครับวิ่ง4รูด4วิ่ง9รูด9นะครับสำหรับวันนี้น่าจะเป็น49 94 43 34นะครับ9339นะครับ 9119นะครับ7117พี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วย371นะครับ739 543ตัวเลขที่น่าจะเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ3หน่อยก็แล้วกันแบ่งปันพี่น้องนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับฮานอยนะครับวันนี้ รอลุ้นกันนะครับ เด็ดลุงให้นะครับแนวทางวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง แคปกันไว้นะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ผู้ก็มาติดตามลุงนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันก็แล้วกันรอลุ้นนะครับสำหรับวันนี้ 5:30 นะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ลุงไม่มีอะไรนะครับนอกจากจะแบ่งปันให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่าก็ดีนะครับ ไม่มีใครเก่งนะครับ ก็ทำกันได้ก็ทำเองก็ได้นะครับ เข้ามาดูแล้วน่าจะเป็นก็ตามนะครับไม่ตามก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ไม่ซีเรียสนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณกันทุกท่านทุกคนนะครับ คอมเมนต์คำคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับลุงให้ก็แนวทางวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ